สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ช่องคุณแป้ง PCT Chanel วันนี้เราจะมา มาคุยกับเด็ก คุณใหญ่ยายลง หลานสาวคนน้อย โอ้ยยายจะไปทำงานกับติด แต่ละเมื่อติดผู้นี้ว่าแม่นหลาน ไม่ใช่หลานติดยายนะยายติดหลาน คุณเพิ่นเบิง เขาเปิดอันนี้ให้เบิง ห้องรับแขกกลายเป็นห้องเลี้ยงเด็กไปแล้วมาที่นี่ ใช่ไหมลูก อ้าวอ้าวอ้าวพี่บิวดูสิพี่ฟังพี่ฟังมาทางนี้ลูกพี่ฟังอย่าเพิ่งเล่นสิ ฟังก็มาอยู่กับน้องก่อนสิให้คุณยาย อ่ะใช้สิน้ำหนักเลยดิเทสน้ำหนักสิคะวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ อ่ะพี่บิวพี่บิว อ่ะหนึ่ง สอง อ่ะตึ๊ก ตึ๊ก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  เขายังห่วงอยู่ห่วงทีวีอยู่ วันนี้หนูนอนหรือยังลูกนอนไปหน่อยหนึ่งแล้วหลานสาวพี่น้องหกเดือนวันที่หกนี่แหละ ซื้อน้องโอลีฟคุณแม่ซื้อคุณยุ้ยโอ้ย คนหัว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 มันนี่บ่ยิ้มบ่แย้ม บ่ยิ้มบ่แย้มเห็นคุณยายเลย พี่ออกพี่เขา ไม่ยิ้มไม่แย้มเลย ไม่ยิ้มไม่แย้มเลย สนใจทีวีอย่างเดียว
หยอกจังไดก็บ่ยิ้มมื้อเช้าก็หยอกจังไดก็บ่ยิ้ม
มาพี่โม พี่โมคะ พี่โมอยู่ไหนอุ้ยทำอะไรลูกอย่าทำอย่างนั้นสิลูกค่ะ ทำเองอะไรเองมืด น้องเฮ็ดอย่างลูก น้องฟางน้องฟางไปเล่นกับพี่โอลิฟหน่อยค่ะ พี่โอลิฟน้อยเบิ่งขาเพิ่นมา เบิ่งขาเพิ่นเลย อ้าวเอายิ้มให้พี่บิวก่อนพี่บิวเอาปึ๋งปึ๋งปึ๋ง ไปทำงานหน่อยไปคุณยายไปแล้วเด้
ให้ยิ้มมากเลยจ้ะ
อ่อนเก่งขึ้นยังไง บอกให้มารออยู่ตรงนั้นเลย ตรงหน้านะ อ่อนเก่งขึ้นยังไง อ่อนเก่งขึ้นยัง รู้ได้ว่าอยู่กับใครจะได้ตังค์อ่ะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ไปหาพี่ไอโฟนกับยายไป คนเบิ่งกันนั่นเดี๋ยวพี่น้อง หืม หืม
มันยางออกมาถ่ายอยู่ข้างหน้าเลยเจ๊ออกไปแล้วนะ
ซ้าย ขวา งองู
อ๋อโอเคโอเคโอเค อืม ฮัลโหลไอ้เจ๊มันไปแล้ว
เอาเหรอ ทำไม
ฮัลโหล
ขอจริงส
อืมี
ดัง
ไม่ลอง
บ่บ่ฮ้อนบ่ฮ้อน
ไปไป
อืม แลแล้ว
เป็นอะไร
ปากแลแล้ว
ตอนเย็น พรุ่งนี้เขาจะไปเที่ยวสุพรรณกับแม่เขา เราก็จะคิดถึงเขาอยู่น้ำกันเสมอเสมอ
ปากแลแล้ว เจ๊ว่าสิแง่จมูกให้เพิ่นบ่แง่อยู่เนี่ย
อืมกวนกวนกวนนะกวนโบอยู่
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบายแฟนกับคุณยาย
กวนโบอยู่ กวนกวนน้ำมูทำไม
อืม
อืม
เอ๊ะน้ำมูไม่ได้ทำอะไรเลย
เปิดน้ำโม่ คนผู้เดียวใส่คนเป็นร้อย
อืมไป
อ่ะไปไปประกวดละพี่บิว อ่ะพูดพูดพี่บิวเออน้องในที่ละลูก
อ่าเขาโทรไปเขาโทรไปหาแม่ว่าแม่แป้งจะแย่จมูกค่ะ
เขาสนใจอันเขาเขาสนใจอันนั้น เออเอออยากไปหาเขาละ อ่ะสวัสดีค่ะกัน
เออเขาไม่ได้แย่กันเขาไม่แย่หรอก
อ่าคุณยายไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณแป้ง พี ซี ที ด้วยนะคะ กับน้องโอลิฟน้องฟางน้อยนะคะ อยู่ไหนเบิร์
I have these lucid dreams where I can't move a thing.
'Cause I'm lost in the way you.